คำมาก็เห็นใส่ใส่ได้
คะ เริ่มเปิด ฮะ ป้ามาผู้เดียว ไปไสก็ใช้เดียว ไม่ต้องห่วงเรื่องไปค่ะ
เพิ่นหันก็จะมาสองคน เพิ่นมาคนเดียว เพิ่นมานำหลังหมู่ <laughs> ฮู้ข่าวก็ฮู้นำหลังหมู่
เป็นเรื่องปกตินะคะนั่นน่ะ เพราะว่าหนูเป็นจั่งใดล่ะ บ่ค่อยเบิ่งโทรศัพท์หนึ่งก็แม่นเดียว แล้วก็บ่ฮู้จักไผปานใดอะนะ แล้วก็หมู่พวกเขาก็เฮ็ดงานของเขาเนาะ เราต้องเข้าใจเขานำ เราจะรู้ก็ต่อเมื่อแบบ จั่งใดล่ะ โอ้ เยอะอยู่งานศพแถวบ้าน เขารู้เมื่อเสร็จแล้วก็เยอะอยู่นะ แต่หนูก็ไปตามหลัง <laughs> โอเคได้เนาะ โอเคเนาะ
นี่ โอ้ เอานี่มาเสียบไว้นี่
ไม่ยัง
ให้ช่างไปเฮ็ดของนี้เฮ็ดเป็น เขาเฮ็ดบ่เป็นได้
ไม่ยังเสียบฮะ
ว่าไฟนี่อยู่นี่หลอดนึงนี่
อ๋อ ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้คืนแรกบ่นี่
เมื่อคืนนี่
เมื่อคืน
แต่ประมาณทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งเมื่อวานนี้ อ๋อ
ตอนนี้คืนที่สอง
เมื่อวานก็ไปอยู่ ไปสำนักสงฆ์เมื่อวาน แต่ว่าแล้วก็กลับก่อนเขา เพราะว่าพาหมู่พวกเพิ่นไปถ่ายคลิป หมู่พวกมานะ แถวบ้านพุ้นล่ะค่ะ ก็เลยบ่ฮู้จักหยัง
เพิ่นมา เพิ่นมา
อ๋อ ค่ะ อ๋อ เพิ่นมาพ้อพอดี เพิ่นเสียแล้ว
เพิ่นโทรหาอันนั้นนะ หาคนไปเฮ็ดบัตรช่วย
อ๋อ ตาใน ตาใน
เออ ครูบาก็เลยบอกให้ฟัง แล้วอีกอันหนึ่งครูบาก็สิบอกให้ฟัง คือว่าเขาไปบูชาเอาเทียนอยู่หั่น
อ๋อ
ยามมื้อแลงมันบ่ทัน บ่มีเทียนไต้เพิ่นละไปบูชาอยู่วัดป่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมาบูชาอยู่วัดป่า ก็เลยมาไต้
ค่ะ
ตอนนี้ยามมื้อเช้ายังได้ซื้อใหม่ เพราะว่ามันเป็น มันทุ่มหนึ่งแหละ 2 ทุ่มเพื่อเฮาสิจัดการหยังแล้วเรียบร้อยเนาะ
แม่น แม่นค่ะ แม่น
มันก็เพื่อสิแล้วเรียบร้อย ก็มันก็บ่มีเทียนบัดนี้
เออ ค่ะ
ก็เลยให้เขาเจ้าไป
เทียน เทียนใหญ่ เทียนบ่ให้ดับแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
ก็บ่ได้ดอก เทียนบ่ให้ดับ มันดับอยู่แล้ว ดับ มันใช้เทียนน้อย เพราะว่า
บ่
อาจารย์อยู่วัดเพิ่นบ่มีเทียนใหญ่
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยบูชา เพิ่นเลยว่าเทียนน้อย มีแต่เทียนน้อยก็ไต้เท่านั้น เพิ่งเอามามื้อเช้านี่แหละเทียนน้อย
เออ ค่ะ มื้อนี้ก็วันศีลเนาะ มื้ออื่นก็ปากเดือนอีก
มื้ออื่นก็ปากเดือน
ก็เลยติดไปเบิด
แม่น ต่างคน มันก็ค่อยบ่มีหยังเกินจักบาทพร้อมบัดนี้ มื้อสภาพ
อ๋อ เพิ่นบ่มีเงินบ่ เข้าใจ เข้าใจ หนูเข้าใจเบิดแหละ
แม่น เงินบ่มีงาน
เฮาเคยผ่านจุดนั้นมาก่อนนะ หนูก็เข้าใจทุกอย่างแล้ว
เงินก็บ่มี บัดลูกก็เป็นใส่ทั้งสองคน เออ ผู้หนึ่งก็พิการ ผู้หนึ่งก็ติดเตียง
ตอนเนี้ยเหรอคะ
ใช่ อันเด็กผู้พิการข้างในอัน
ค่ะ
แม่น ผู้พิการ พิการมาโดนละ เกือบเข้า 20 ปีแล้วล่ะ
บ่ อ๋อ
พิการนะคะ อ๋อ แต่ติดเตียงเพิ่งได้ปีนี้แหละ
หนูก็บ่ฮู้จัก หนูเคยได้ยินผู้ใดเว้าให้ฟัง แต่บ่คิดว่าเป็นตาหนู ตอนที่หนูไปวัดน่ะ หนูถามว่าในหมู่บ้านน่ะมีที่ว่ามีแม่นะที่เลี้ยงลูกสองคน แต่หนูฟังคร่าวๆอะนะ ที่ว่าลูกพิการติดเตียงผู้หนึ่ง หนูว่าจั่งซี้นะ แล้วก็อีกผู้หนึ่งนี่แหละ
ไม่สบ
เขาว่าแม่นผู้นี้บ่หนูก็บ่รู้บัดนี้หนูว่าหนูสิไปหาเพิ่นอยู่ว่าซั่นแต่บ่รู้ว่าไผอยู่ในหมู่บ้านนี่ โอ้คนใกล้โตหนูนี่เนาะ
ได้แนะนำกับพวกอันอพมอยู่
อ๋อ
หมออยู่คนก็เลยบอกว่าเพิ่นสิช่วยเหลือคือผ้าเพมเพิร์ส
อ๋อ ค่ะ
แต่มันยังมาไม่ถึงไงเพมเพิร์สมันต้องประมาณ2-3
เออ
เดือนแต่ว่าสิดำเนินงานเรื่องเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ของหลวงคือว่าแล้วมัน
ของหลวงเนาะ
จ้ะ ก็เลย
เข้าใจเข้าใจ
ว่าเพิ่นสิซื้อเพิ่นเพิร์สให้แต่ว่ามันมาช้าคือ
มา
ก็โทรบอกเพิ่นแล้วว่าเพิ่นเสียไปแล้ว
เออค่ะ ตอนนี้ก็เหลืออีกผู้หนึงแม่นบ่คะ
แม่เหลือผู้หนึ่งเป็นผู้ชาย ตอนนั้นเคยบวชเป็นพระมาแล้ว
อ๋อ
และเส้นเลือดในแตกแต่อยู่บ้านนี่แหละเพิ่นอยู่วัดบ้านโนนค่ำนี่แหละ
อ๋อค่ะบัดนี้ก็เลยกลับมาอยู่บ้านบัดนี้
กลับมาอยู่บ้านมาเป็นนั่นพระอยู่โนนเรื่องนี่
อ๋อค่ะ
เพิ่นเป็นหั่นก็เลยพระเจ้าท่านบ้านก็เลยว่าให้ซึก
อ๋อ
มันบ่คือว่าเพิ่นก็เลยซึก
แม่น
ซึกแล้วก็มาอยู่จังซี่
ค่ะ
ประมาณจะเข้า10 ปีแล้วละมั้ง
แต่หนูก็เลยดูแลลูกสองคนที่ว่าพิการสองคน
แม่นพิการคนหนึ่ง
พิการหนึ่งคน
ป่วยติดเตียง
ป่วยติดเตียงกับพิการนี่ก็
ใช่
พอๆกันเนาะค่ะ
แม่น
เออ
ผู้พิการหันคือว่าช่วยเหลือหยังก็บ่ได้
อืม
มีคนพยุงเขาไปห้องน้ำบ้านติดเตียงก็ใส่แพมเพิร์สบัดนี้
อ๋อค่ะ
มันก็บ่ทันแล้วเนาะ
เพิ่นก็
เฮ็ดจังได
ยายเพิ่นดูแล
แม่นยายเป็นผู้ดูแล
เออหนูก็ฮู้จักเพิ่นอยู่เพิ่นไปขายของนั่นน่ะบางเทื่อก็ได้
ตะกี้เพิ่นขายของเนาะ
ใช่ค่ะ อันเมียตาหนูน่ะ เออเนาะ
เมียตาหนูกับป้าคนนี้เนี่ย
เออ คือกันล่ะน่าเข้าใจหมดค่ะ
ก็เลยจังซั่น
ค่ะ
ก็ผู้ไปก็ให้เขาสบายใจซะ
จ้ะแม่นแม่นค่ะ
เบิดกรรมเบิดเวรไปแล้ว
แม่นค่ะบัดเหลืออีกผู้หนึงเนาะค่ะ
แม่นเออ
โอ้ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อค่ะอยู่ดีไม่แห้งค่ะ ขอบคุณคือกันค่ะ
ขอขอบคุณท่านยูทูบเบอร์ด้วยที่มาดูแล
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณจริงๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณคือกันค่ะ ยินดีค่ะเอาเลยค่ะ <laughs> ค่ะคือกันนะคะแม่ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อยู่ดีไม่แห้งเด้อค่ะ หมู่บ้านโนนเรือง100 กว่าหลังคาเรือนโอ้
คนโสดก็เยอะ
พ่อน่ะข้างนอกเนาะ
มีเมียนี่ก็
ฮะโอ้ยปกติเนี่ยนั่นเด้คนโสดเลยคนโสดนั่งเบิงเห็นปุ๊บแล้วผิดกฎอ่ะน่ะน่ะเห็นผู้บ่าวใครเนี่ย <laughs> เห็นผู้บ่าวใครเนี่ยมีหยังให้เฮ็ดบ่น้ออยู่อันโลกครัวก็ได้บ่มีก็สิได้เมื่อละเด้อ
มีหยังเนาะ
บ่มีก็เมื่อก่อน
นี่หาเขาไว้เพิ่นกิน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่กินข้าวแลงอิ่มเจ้ะอิ่มอกอิ่มใจแล้ว หืม ไม่ยังคะ
บ่เจ้าบ่จักกินก็กินข้าวเลยถึงเนื้อก็ได้
บ่ค่ะ หนูบ่เป็นหยังค่ะ บ่ต้องยากดอก มื้อหลังจะกิน มื้อสุดท้ายกินก็ได้ มื้ออื่นกินก็ได้ บ่ยากดอก มาให้กำลังใจตาหนูสู้ๆ นะคะ หนูนี่ครั้งหนึ่งก็เคยแบบว่าบ่มีเงินแม้แต่บาทเดียว หนูก็มีมาแล้วนะคะ ไม่มีเลยสักบาทในตัวก็มีมาแล้วเหมือนกัน บ่ต่างกันเลยค่ะ เคยแบบว่ากิน ต้องไปกินน้ำในก๊อกตามทางก็กินเฮ็ดมาแล้ว ผ่านมาเบิดแล้วคือกัน หนูก็เลยสู้ขนาดคือกัน เดี๋ยวไปหาซอยเพิ่นเฮ็ดงานจักหน่อยก่อนนะคะ เผื่อว่าเพิ่นมีอิหยังให้เฮ็ดเนาะค่ะ เพิ่นสิ จริงๆ อะเพิ่นอยากสิขึ้นข้างเทิงอยู่นะคะ โลงศพอะ แต่ว่าด้วยโลงเย็นนะคะ หลายวันมันขึ้นยากนะคะ คันไดขึ้นยากและโลงเย็นก็คือหนักนะคะทุกคน เพิ่นก็เลยไว้ข้างล่างนะคะ อันนี้หม่องที่ว่าพระสวดก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้สถานที่ที่พระเพิ่นสวดนะคะ ตรงนี้นะคะ มีเตียง แต่ว่าเพิ่นว่าสิต่อเตียงมาอยู่ค่ะทุกคนนะคะ เบิ่งเทิงเฮือนเพิ่นเนาะ อันนั้นคือเทิงเฮือนเพิ่นนะคะ บ้านตาหนูนะคะทุกคน มีหยังให้ซอยตินี่ มีหยังให้ซอยอยู่บ่
ซอยแบบใด
ซอยให้กำลังใจเอาซั่น <laughs> บ่มีหยังเนาะ กับข้าวกับน้ำก็ยังบ่มีเนาะ มื้อสุดท้าย
มื้อสุดท้าย
มื้อสุดท้ายก็สิได้หลายแน่ค่ะ ก็สิมาแต่เช้าๆ พุ้นละ มื้อสุดท้ายก็ได้
เป็นมื้อสุดท้าย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือว่าเบื้องต้นเนาะ ไปก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวหนูก็สิลายายก่อน สิได้เมือแล้วค่ะบัดนี้ โอ้ บ่เป็นหยัง ยาย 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 กลับก่อนเด้อค่ะ จูเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าจังมาใหม่ บ่เป็นหยังค่ะ มื้ออื่นมื้อจะกินก็ได้ค่ะ กินแล้วค่ะ หนูกินแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ เดี๋ยวหนูมาใหม่เด้อค่ะ ค่ะ ขอบคุณคือกันนะคะ ค่ะ ไปกันเด้อค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ จูเด้อ จ้า อยู่ดีมีแฮงคือกันนะคะ เมือแล้วเด้อบัดนี้ มื้อหลังจังมาใหม่ พ่อบ่าวเสื้อแดงนี่แบบว่าบ่สนใจไผเลยเนาะ แทงอย่างเดียวเลย แทงอย่างเดียวเลย แม่นแม่นแม่น แทงอย่างเดียวเลย บ่สนใจผู้ใดเลยแหม เพิ่นว่า เอ้า มาดามโพเจ้ามายามใดวะ ข้อยมาแต่โดนแล้ว <laughs> ตาหนู หนูเมือแล้วเด้อ เมือแล้ว จ้า เดี๋ยวมื้อหลังจังมาใหม่ มื้อหลังกับมื้ออื่นหั่นละ อยู่ดีมีแฮงเด้อ หมดเวลาเมือแล้วนะคะ กลับก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะคะทุกคน ฝนจะค่ำแล้วนะคะ เอ้า เมื่อกี้ลืมล็อกรถ ไม่เป็นไร มีหยังอ่ะ โอ้เนาะ ลืมหน้าลืมหลัง เฒ่าแล้วข้อยนี่ก็ได้ ไปละ ต้องถอยหลังเอานะคะ เดินหน้าบ่ได้นะคะ มันบ่มีหม่องอันเลี้ยวนะคะ ตอนนี้ถอยหลังก่อน นี่มีละ เห็นอยู่ไวๆ นะคะ นี่ หรือว่าจะถอยหน้าเฮือนหลังนี้ดี ได้หมดนะคะ ขออนุญาตถอยรถเข้าเฮือนหลังนี้นะเด้อ Yes นะคะ เผื่อสิถอยได้ ไปเด้อบาดเนี่ยนะคะ โอเคนะคะ ยากจักหน่อยทางแคบนะคะทุกคน มาดามเมืองโพธิ์ก็ขับรถแบบงูๆ ปลาๆ มันเนาะ ก็เลยยากนิดนึงนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่บ้านโนนรุ่งเรืองนะคะ คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ค่ำแล้ว